ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ ความฝันของน้องรุ่งฤดีนะคะ เพิ่นเป็น แม่บ้านนะคะบ่ได้เฮ็ดงานหยังนะคะเลี้ยงลูกนะคะก็มีรายได้บ่ค่อยหลายนะคะ แต่แนวทางของเพิ่นเพิ่นถูกเป็นประจำนะคะ งวดล่าสุดนี่คือ91ล่างตรงๆนะคะ เพิ่นก็อยากเอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ในทางช่องเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะนนทิยาถึงอยากเป็นสะพานบุญให้นะคะ แนวทางของเพิ่นเป็นเลขความฝันนะคะ เพิ่นมักจะฝันต่องวดนะคะ งวดที่ผ่านมานี่91งวดนี่ก็ฝันแล้วนะคะฝันแล้วเพิ่นเน้นให้นะคะโตเน้นเน้นคือให้หางเดียวนะคะโตเน้นโตกันก็มีแค่สองคู่นะคะ จะเป็นโตได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับน้องรุ่งฤดีนะคะ งวดวันที่ 16 ธันวา 2566 นะคะ
ค่ะสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า แนวทางของน้องรุ่งฤดีนี่ เข้ามาจักงวดแล้วค่ะ
มันเข้าเรื่อยๆจ้ะมีเข้ามีหลุด ก่อนหน้านี้ก็ หลุดไปงวดหนึ่งแล้วก็งวดที่แล้วก็เข้า
เป็นแนวทางความฝันหรือว่าที่มาที่ไปของเลขมาจากไสค่ะ
จ้ะ เลขส่วนหลายจะเป็นแนวทางมาจากความฝันจ้ะ
อ๋อ อัน ซื้อเองฝันเองแม่นบ่ค่ะ
จ้ะส่วนหลายก็มีแต่ฝันเองแล้วก็ซื้อเองจ้ะบางเทื่อก็ฝันเป็นตัวเลขบางเทื่อก็ฝันเป็นปริศนาแล้วก็ตีถูกแล้วก็
อืม ค่ะ อื
จ้ะ
มแต่ละงวดนี่ถูกหลายบ่ค่ะ
บ่ค่อยเล่นหนักแหมจ้ะ
อ๋อบ่ค่อยเล่นหนักก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน ล่าสุด
จ้ะ
น้องรุ่งฤดีนี่ถูกบนหรือล่าง
ถูกลางจ้ะ
อ๋อ ถูก91ตรงๆเลยแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ เรางวดนี้ฝันต่องวดแล้วบ่ค่ะ
ฝันต่องวดเลยจ้ะหลังจากเลขออก
อื
ก็ตกแลงมาฝันต่องวดเลย
ม แต่ละครั้งแต่ละงวดนี่เราจะฝันต่องวดหรือว่าบางงวดนี่จะฝันใกล้ๆมื้อ
ส่วนหลายนี่สิฝันต่องวดจ้ะมันสิฝันต่องวดแล้วก็มันสิแม่นกว่าหลังจากนั้นหลายๆมื้อมันสิแบบฝันเรื่อยเปื่อยแต่ว่าฝันต่องวดมันสิมักสิแม่นกว่าแหมจ้ะ
อืม อ๋อ อ๋อ แสดงว่าภูมิ
แล้วก็ ใกล้ๆเลขออกบางเทื่อใกล้ๆเลขออกก็สิมีฝันย้ำอีกเทื่อ
อืม แสดงว่า
บางเทื่อก็บ่ฝันย้ำจ้ะ
ภูมิเราดีเนาะ ตอนนี้ยังเฮ็ดงานอยู่บ้านหรือว่าไปอยู่ทางจังหวัด
เออ อยู่ต่างประเทศจ้ะ
อ๋อ อยู่ประเทศ นึกว่าอยู่ประเทศไทยอ้าวสรุปว่างวดนี้ฝันแล้วฝันต่องวดฝันจั่งใดเอามาแบ่งปัน FC นะคะ
<coughs> ฝันว่าไปงานวันเกิดป้าจ้ะแต่ว่า ไปงานวันเกิดป้าอยู่เมืองไทย
ค่ะ
บัดนี้เลย เลยถามไอ้น้องสาวของเพิ่นว่าเอื้อย ป้าเพิ่นนั่น อายุเท่าใดแล้ว
ค่ะ
เอื้อยเพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นอายุ76ปีว่าซั่น
76 ปี
จ้ะแต่ที่จริงๆแล้วอ่ะเราอายุยังบ่ถึง76เด้จ้ะ
อืมอืมอืมเอ้าค่ะมันฝันงวดที่ผ่านมานี่76กับ79ก็เป็นเลขคล้ายๆกันเนาะ อืม
จ้ะ อันนี้ก็เลย
76
ถาม เอื้อยเบิ่งโทรไปถามเลามื้อเช้าก็เลยว่าไปถามเลาว่าที่จริงแล้วป้าเลาอ่ะที่ฝันเห็นน่ะฝันเห็นเลาน่ะอายุเท่าไหร่แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าอายุ50ปีจ้ะ
อืมความเป็นจริงน่ะ50 ปี
จ้ะความเป็นจริงเลาอายุ50ปี
แต่ว่าในฝันน่ะ76
จ้ะในฝันน่ะ76ถามเลาเบิ่งน่ะ
อืม อืม
ก็เลย ตื่นขึ้นมาก็เลยมักแฮงมักหลายเลข76นี่จ้ะ
อืม
งวดวันที่16 ธันวาคม66นี่ล่ะจ้ะ
ถ้านนทิยาจะเอาลงนี่ให้ลงทั้ง76ทั้ง50หรือจังใดค่ะ
ในใจน่ะมัก76แฮงแม่จ้ะ50เป็นตัวกันก็ได้จ้ะกับอัน79เพื่อเลข6มันกลับหัว
อ๋อ อ๋ออ๋อเน้น อ๋อ79 79
จ้ะเป็นตัวกันแต่ว่ามันก็เป็นเลขเก่ามันก็บ่แน่นอนหรอกนะจ้ะเพื่อมันออก
ห้า มันก็ออกได้อีก50กับ79เป็นโตกัน7 76นี่เป็นตัวเน้น
จ้ะ
76เป็นตัวเน้น มันส่วนมาก น้องรุ่งฤดีฝันนี่มันจะออกตรงๆหรือออกตัวกลับค่ะ
บางเทื่อก็ออกตรงบางเทื่อก็ออกกลับจ้ะมันบ่แน่นอนแต่ว่าส่วนหลายซื้อก็กลับไว้ตลอดล่ะจ้ะให้เขียนว่ากลับนำ
อื ม อ๋อกลับด้วย ไป พี่จะเขียนว่าบนล่างไปกลับเนาะ ไป
จ้ะ
ไปกลับบนล่าง เพราะว่าบางคนค่ะเฮาบ่เขียนกำกับให้บางคนมันก็ซื้อแต่ตรงๆ
อ๋อแม่นอยู่หรอจ้ะ สั่งบอกตัวใดเขาเจ้าก็ซื้อแต่ตัวนั้นเลยเนาะ
อืม ค่ะบางคนเพิ่นที่เพิ่นซื้อแบบนั้นเพราะว่าเพิ่นทุนบ่หลาย
จ้ะ อันนี้ก็บ่ค่อยมีทุนเลยล่ะจ้ะเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
อืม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 
บ่ค่อยได้เฮ็ดงาน
อ๋อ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 แสดงว่าภูมิที่เฮาอยู่นั่นดีเนาะ ตอน
จ้าก็ ตอนท้องก็ ถูกประจำอยู่จ้ะ
ตอนนี้ลูกได้จักขวบแล้ว
ลูกได้3 ขวบแล้วจ้ะ
อืม
ถูกต่อกัน3-4งวดก็มีในแต่ตอนท้องตอนคลอดมาแล้วก็ส่วนหลายเป็นเลขฝันเลยจ้ะ
อื
ถูกต่อกัน4 งวดก็มี
ม ตั้งแต่นั
ช่วงต้น
บย้อนหลังนี่ยังบ่ทันเว้นนี่ถือมาจักงวด
ย้อนหลังบ่จ้ะ
จ้าย้อนหลังนับจากงวด 991ไปนี่
ประมาณ 4 มันหลุดอยู่จ้ะช่วงอันนี้ไอ้ช่วงก่อนงวดก่อนนั้นฝันได้393มันก็บ่เข้าจ้ะเพิ่นมันไปเข้าเลขลาว
อ๋อ
แต่ก็เล่นเลขลาวบ่เป็นนะจ้ะ
อ๋อ
เลยบ่ได้
สรุปว่าเขาเรื่อยๆแต่ว่างวดล่าสุดนี่คือ91ล่าง
ค่ะ
อ๋อสรุป
ส่วนหลายคันเข้ามันก็เข้าต่อกันอยู่เดะ2งวด3งวดจังซี้นะจ๊ะ
อืมถ้าได้เข้าแล้วมันจะต่อกัน2-3งวดแล้วจังจะเว้นแม่นบ่ค่ะ
จ้าแม่น งวดนี้ก็คิดว่าสิเข้าอีกแล้วจ้ะ
อ่า สรุปว่าแนวทางของน้องรุ่งฤดีนี่ เป็นเลขความฝันเป็น76กับ50 50กับ59นี่เป็นเลข เอ้ยบ่แม่น50กับ79นี่เป็นโตกัน76นี่เป็นโตเน้นทั้งหมดทั้งมวลนี่ให้ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล 99% นี่ เป็นเลขบนหรือเลขล่างส่วนมากที่เฮาถือประจำ
เอ๊ะมันสลับกันไหมจ้ะแต่ว่างวดนี้รู้สึกว่ามักเลขบนเด้จ้ะงวดนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อเน้นบนเน้นบนแต่ว่ามันสลับกันบางครั้งมันก็ไปล่างบางครั้งก็มาบนแม่นบ่ค่ะ
มักบน จ้ะ
แล้วอัน
แต่ว่างวดนี้มักบนจ้ะ
เน้นบน เอา รูป ปกคลิปนี่เอารูปของน้องรุ่งฤดีเฮ็ดปกคลิปได้บ่รูปอยู่ในโปรไฟล์ในไลน์นี่ หรือจังใด
เอาได้จ้ะ
อ๋อได้
บ่เป็นหยังจ้ะได้
พี่ต้องขออนุญาตก่อน สรุปว่าแนวทางของน้องรุ่งฤดีงวดวันที่16ธันวาคม2566งวดที่ผ่านมานี่ถูก91ตรงๆงวดนี้ฝันต่องวดตีเป็นเลขออกมาก็คือ76เป็นตัวเน้น
จ้ะ จ้ะ
50กับ79เป็นตัวกันทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้องรุ่งฤดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับน้องรุ่งฤดีนะคะเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็บ่ได้ทำงานนะคะเพิ่นก็เลี้ยงลูกเพิ่นก็ ฝันเองซื้อเองนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อหลายนะคะ ซื้อเป็นสีสันบันเทิงนะคะ เพิ่นก็อยากเอามาแบ่งปันนะคะ เพื่อได้ค่ากับข้าวค่าแพมเพิร์สลูกเพิ่นนะคะ สรุปว่าแนวทางของเพิ่นก็เป็นเลขความฝันนะคะ ฝันเห็นป้านะคะ วันเกิดป้าถามในฝันว่าอายุ 76 แต่ว่าความเป็นจริงไปถามจริง ๆ อายุเพิ่นบ่ได้เป็น 76 นะคะ เพิ่นอายุแค่ 50 เพิ่นว่าอาจจะเป็นตัวเลขแนวทางนะคะ เพิ่นก็เลยให้76 เป็นตัวเน้นนะคะ50 กับ 79 เป็นตัวกันนะคะ 79นี่หมายถึงว่าเพื่อเลขมันตีลังกาจาก 6 เป็น 9 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นก็บอกว่าเน้นบนหลายก็ล่างนะคะ ถ้าบ่เอาแบบว่าพลาดคือไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของน้องรุ่งฤดีนะคะโชคๆมันๆค่ะ